สวัสดีค่ะครูอัดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้มาในรูปแบบใหม่นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ทำตามที่รับปากเอาไว้นั่นก็คือว่าวันจันทร์ที่ 11 ค่ะ กรกฎาคมนี้นะคะกว่าจะส่งไฟล์ที่เป็น Excel สำหรับการบันทึกกระแสเงินสดแบบง่ายๆนะและที่สำคัญก็คือว่าก่อนที่คุณจะนำไฟล์นี้ไปเนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะต้องทำยังไงกับมัน อย่างที่กวดบอกไปนะคะว่าไม่ต้องจบบัญชีก็ทำได้นี่คือเรื่องจริง มันเป็นแค่ Excel เป็นช่องๆที่เขียนสูตรผูกเอาไว้ให้ ขอทำให้ถูกก็แล้วกันไอ้ไฟล์ต่างๆเนี่ยมันจะดึงรายงานมาให้คุณเข้าใจอย่างง่ายๆนะและที่สำคัญตอนนี้นะคะ ขวดกำลังพัฒนาโปรแกรมกระแสเงินสดอยู่ สิ่งสำคัญก็คือเราอยากให้คุณใช้ Excel แบบนี้ไปก่อน พอคุณใช้คุณมีอะไรเพิ่มเติม อยากให้เราทำอะไร คุณส่งอีเมลมาหาเราได้ หรือ เขาเรียกว่า ส่งมาทาง Line แอดก็ได้ อย่างน้อยสักช่องทางหนึ่งที่คุณจะบอกว่าถ้าทำพัฒนาจาก Excel ที่คุณจะได้ไปเป็นโปรแกรมจริงๆ คุณอยากได้อะไรบ้าง เพราะว่าการทำโปรแกรมมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นงานชิ้นโบแดงเลยนะคะ ที่ต้องใช้ทั้งแรงแรงหลายๆแรงและรวมถึงแรงเงินต่างๆ ด้วยกดลงทุนตรงนี้ไปอยากทำออกมาให้ตรงใจผู้ประกอบการทุกท่านจริงๆนะคะ แต่ว่ารอก่อนนะกำลังพัฒนาอยู่โอเค เรามาเริ่มต้นที่ไฟล์ Excel ที่กำลังจะส่งไปให้ เดี๋ยวก่อนที่คุณจะได้ไปขวดมีเรื่องอยากจะเล่านะคะ อธิบายก่อนเล็กน้อยโอเคไหมคะ แล้วเดี๋ยวมาฟังเริ่มต้นกันเลย จากที่เห็นในหน้าจอนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าจอที่กวดใช้สอนเนาะ องค์ประกอบของงบการเงินคำว่างบการเงินคืออะไรก่อนนะคะไอ้งบการเงินนี้เนี่ยมันคือรายงานที่บริษัทเอกชนกับห้างหุ้นส่วนต้องทำนะคุณต้องจ้างนักบัญชีทำที่สำนักงานบัญชีเขาทำให้คุณนะปีละครั้งใช่ไหมคะแต่ประเด็นเลยก็คือว่าเราที่เป็น SME หรือบริษัทเอกชนทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะเราจะไม่ได้ทำครบทั้งหมดก็เขียน4บวก1จริงๆมันก็คือ5แต่อยากให้จำเป็นหลักการเหมือนติวเตอร์แบบนี้เป็น4กับ1เพราะ1นั่นนะคะไม่ใช่งบแต่เขาเรียกว่านโยบาย และหมายเหตุประกอบงบการเงินเป็นคำอธิบายแต่งบจะขึ้นด้วยข้างหน้างบคือรายงานนะเขียนไหมคะ เอกชนทั่วไปที่เป็นบริษัทห้างหุ้นส่วนคุณจะได้จ้างสำนักงานบัญชีทำเนี่ย กำไรขาดทุนแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของฐานะการเงินแต่คุณลองดูความหมายแล้วกันหวังอะไรหวังกำไรกำไรให้ใครก็ให้เจ้าของ เจ้าของรวยขึ้นไหมก็ไปดูที่ฐานะพวกเราอะค่ะ จะมีงบพวกนี้ที่ต้องเซ็นทุกปีให้สรรพากรกับกระทรวงพาณิชย์แค่นี้เองนะนึกออกไหมคะแต่งบที่เป็นหัวใจของกิจการเนี่ยก็คืองบกระแสเงินสด กิจการที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ต้องทำให้ครบ4เอกชนทั่วไปทำ3ก็พออ้าวแล้วแบบเนี้ย เอกชนทั่วไปไม่จำเป็นหรอกระแสเงินสดนึกออกไหมคะ จำเป็นสิคะแต่เราต้องทำของเราเอง ทันนะคะขวดเคยเจ๊งบริษัทหนึ่งเจ๊งไปเพราะว่าดูแต่กำไรขาดทุนเป็นบวกนะแต่เงินสดติดลบอ่ะมันมีหลายปัจจัยมากจนวันหนึ่งคิดว่าถ้าทุกอย่างกลับตั้งต้นขึ้นมาเรามีฐานะกลับขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วถ้าจะต้องสอนขอสอนงบกระแสเงินสดซึ่งวันนี้ก็ได้ทำตามที่คิดเอาไว้นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันว่าไอ้งบกระแสเงินสดเนี่ยมันเป็นหน้าตาอย่างไงนะคะอ่ะ หน้าตาของงบกระแสเงินสดนะคะอย่าลืมนะงบคือรายงานรายงานคือการสรุปรายการยิบย่อยระหว่างวันเนี่ยออกมาเป็น1รายงานถ้าใน1หน้ารายงานของคุณยาวประมาณแค่เนี้ยคุณคิดว่าโอเคไหมคะ พอได้ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยงบกระแสเงินสดนะคะเป็นรายงานหนึ่งหน้าที่อ่านง่ายๆที่คุณจะรู้เลยว่า คุณทำธุรกิจอะที่คุณดำเนินอยู่ทุกวันนี้เป็นบวกหรือเป็นลบบรรทัดนี้เลยค่ะเป็นบวกหรือเป็นลบ โอเคไหมคะคุณรับมาหักกับที่คุณจ่ายออกไปสำหรับการทำธุรกิจนะเป็นบวกหรือเป็นลบแล้วในช่วงนี้คุณมีลงทุนไหมนี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะและอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออะไรคะจัดหาเงิน คุณกู้มาจากเจ้าหนี้บ้างไหมคุณขายหุ้นบ้างไหมคุณปันผลบ้างไหมคุณจ่ายเงินต้นและดอกเบี้ยบ้างไหมมันก็จะอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยมันมีแค่ไม่กี่หน้าเองไม่กี่รายการแต่เป็นหัวใจมากๆเพราะอะไรทราบไหมคะเพราะบรรทัดนี้แท้ๆเลยนะคะบรรทัดที่เรียกว่าเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานมันก็คือตัวที่บอกว่าทั้งเดือนหรือทั้งปีของคุณอันเนี้ยเงินเข้าลบเงินออกเฉพาะทำธุรกิจนะไม่รวมเงินกู้ไม่รวมซื้อของนะไม่รวมซื้อของใช้นะเฉพาะทำธุรกิจเนี้ยเป็นบวกหรือเป็นลบเท่าไหร่นะคะตัวนี้สำคัญมากๆหรือที่พวกเราส่วนใหญ่จะเรียกกันว่ากำไรที่เป็นตัวเงินแบบจับต้องได้อะค่ะตัวนี้บรรทัดนี้นี่เองทันนะคะอ่ะเราไปดูที่งบกระแสเงินสดกันนะคะอย่างที่กวดเคยเล่าให้ฟังว่ากระแสเงินสดเนี่ยมีทั้งหมดนะคะ3กิจกรรม นะแล้วเรามาดูกิจกรรมที่มีความถี่มากที่สุดทุกวันที่เราเปิดกิจการคือกิจกรรมที่เรียกว่าดำเนินงาน เดี๋ยวตอนไปกรอกช่องถ้าคุณเจาะกรอกผิดนะจบนะคะไฟล์นี้ถือเป็นศูนย์ถือว่าเป็นขยะไฟล์หนึ่งในคอมของคุณแต่ถ้าเกิดคุณกรอกถูกและคุณมีวินัยค่ะถ้าคุณมีวินัยมากพอไฟล์นี้จะช่วยให้คุณเห็นเลยว่าที่คิดค้าขายแล้วมีคำถามว่าเงินหายไปไหนอะค่ะมันน่าจะบอกได้นะคะมาดูกันกิจกรรมที่มีความหมุนเวียนมากที่สุดนั่นก็คือกิจกรรมที่ชื่อว่าดำเนินงานเห็นไหมคะไหลเวียนซื้อเข้าซื้อออกนะเงินเข้าเงินออกดังนั้นเนี่ยรายการที่เป็นบวกก็คือเงินสดรับจากการขาย ทันไหมคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะรวมไปถึงเดี๋ยวขวดเพิ่มไปเลยก็คือเงินสดรับจากลูกหนี้ด้วยดังนั้นขวดก็เรียกรวมไปเลยว่าเป็นเงินสดเข้ามาแล้วกันนะคะเงินสดรับจากการขายอีกบรรทัดหนึ่งจริงๆต้องแทรกนะว่าเป็นเงินสดรับจากลูกหนี้นะคะแต่ก็รวมไปเลยละกันนะแล้วก็ต่อมาเรื่องการจ่ายบ้างจ่ายซื้อสินค้าคุณอย่าลืมนะสินค้านี่ก็คือของที่คุณเอามาขายต่อมา จ่ายค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานคุณไม่ต้องคิดมาก จ่ายค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานมันแปลว่าจ่ายค่าเช่าเงินเดือนน้ำไฟโทรศัพท์ค่าขนส่งค่าเติมน้ำมันแบบนี้อะไรที่เป็นลักษณะการจ่ายไปแล้วหมดไปย้ำนะคะต้องเป็นการจ่ายไปแล้วหมดไปนะค่าซ่อมแต่ถ้าคุณซื้อคอมพิวเตอร์มันจ่ายแล้วไม่หมดอ่ะมันกลายมาเป็นของอันหนึ่งที่คุณไว้ใช้ซึ่งนั้นไม่เกี่ยวกันนะเห็นไหมคะแล้วก็เป็นการจ่ายภาษี มันดูคร่าวๆก่อนนะคะจ่ายภาษีแต่เรื่องดอกเบี้ยก่อน mark ไว้ก่อนนะดอกเบี้ยสามารถอยู่ได้2ที่เอาง่ายๆก่อนนะคะเมื่อคุณดูแล้วว่าอันนี้เป็นพวกของกลุ่มจ่ายหมดไปจ่ายค่าใช้จ่ายเลยนะ ค่าใช้จ่ายนะคะไม่รวมผ่อนไม่รวมซื้อของนะเพราะอะไรเพราะว่าในกิจกรรมลงทุนกิจกรรมต่อไปนะคะมันจะเป็นเงินเข้าเงินออกสำหรับการ ซื้อขายสินทรัพย์ถาวรง่ายมากๆคุณผู้ชมของอะไรบางอย่างที่มันใช้นานกว่า1ปีย้ำอีกครั้งของอะไรบางอย่างที่มันใช้งานกว่า1ปีมันนานกว่าปีคอมที่คุณใช้อยู่ที่ดูคลิปเนี้ยมือถือที่คุณใช้อยู่ที่คุณดูคลิปเนี้ยจริงๆลักษณะของมันนานกว่า1ปีอันนี้เรียกถาวรหรือระยะยาว ถ้าสมมุติขวดจ่ายตังค์ซื้อตัวนี้ไปนะคะสมมุติมือถือเครื่องนี้ 20,000 ค่อยเอามาลงในกิจกรรมลงทุน บวกแปลว่าครูขายมันแล้วได้เงินนะทุกอย่างมันต้องคิดถึงแต่เรื่องเงินนะคะหักก็คืออะไรคะ หักก็คือ คุณซื้อมันมาแล้วคุณจ่ายเงินอะไรก็ตามที่เป็นเงินสดนะเงินสดอย่างเดียวนะคะก็จะเป็นเรื่องแบบนี้ด้วยอยู่ในกลุ่มนี้นะ <coughs> ต่อมานะคะกิจกรรมจัดหาเงินบ้างจัดหาเงินเป็นการไหลออกไหลเข้าไหลออกจาก2เจ้าถ้าคิดง่ายๆ1เจ้าหนี้2เจ้าของนั่นเองคุณมีการขายหุ้นเพิ่มไหมถ้าคุณขายหุ้นเพิ่มคุณได้เงินคุณเอามาบวกมีการกู้เงินไหม นะคะแล้วมีการจ่ายปันผลไหมก็คงไม่ได้บ่อยๆนะใช่ไหมคะปันผลก็ปีละครั้งถ้าเป็นบริษัทหรือปีละ2ครั้งแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นธุรกิจเจ้าของคนเดียวแล้วคุณตีปันผลหรือแบ่งกำไรทุกเดือนก็เอามาใส่ในนี้นะคะต่อมาจ่ายเงินคืนเงินกู้และดอกเบี้ยเอ๊ะทำไมมีดอกเบี้ยจ่าย2ที่จำได้ไหมคะที่คุณบอกว่าตะไว้ก่อนในกรณีที่คุณสามารถแยกได้จริงๆว่าหนี้ก้อนนี้คุณกู้มาเพื่อทำธุรกิจและในที่คุณผ่อนอยู่เดือนละประมาณสัก 70,000 อะผ่อนเดือนละ 70,000 ในนี้คุณมีดอกเบี้ยกี่บาทถ้าคุณรู้ตลอดว่าดอกเบี้ยกี่บาทดูในสลิปอะไรเรียบร้อยโอเคคุณแยกมันได้คุณแยกเงินต้นมาอยู่ตรงนี้ นะจัดหาเงินแล้วคุณก็ดอกเบี้ยจ่าย เอาไปไว้ข้างบนในการดำเนินงานแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าโอ้โหแยกไม่ได้หรอกรู้แค่ว่าจ่ายเดือนละ 70,000 น่ะพอละ ถ้าเป็นอย่างนั้นคุณมาใส่ตรงนี้ให้หมดเลยจ่ายคืนเงินกู้ให้หมดทันนะคะถ้าแยกไม่ไหวก็เอามารวมเป็นคร่าวๆเอาไว้ตรงนี้ก่อนรู้แค่ว่าจ่ายกี่บาทต่อเดือนเอามาใส่ไว้ตรงนี้ทำไมต้องอธิบายตรงนี้ทราบไหมคะ เนื่องจากว่า ก่อนที่คุณจะไปทำไฟล์ Excel ซึ่งไฟล์ Excel หน้าตาจะประมาณนี้นะท่านที่มีทักษะด้าน Excel คุณแค่เอาตัวนี้ไปคุณก็จะได้ไอเดียว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้หรอนะคะมันง่ายมากจริงๆนะถ้าใช้ Excel ทำมันจะง่ายนะคะเพราะมันเป็นพื้นฐาน ถ้าความยากของโปรแกรมบัญชีมี10ระดับไฟล์นี้เป็นแค่ระดับที่1เห็นไหมคะเป็นแค่ระดับที่1นะมาดูวิธีการใช้ ด้านล่างนะคะจะเป็นชีทที่แบ่งเป็นเดือนนะนี่ที่แบ่งเป็นเดือนทั้งหมดเห็นไหมคะตั้งแต่เดือนมกราจนถึงธันวา นะคะแล้วข้างหน้าที่เขียนว่า cash flow แปลว่ากระแสเงินสดมันเป็นรายงานสรุป12เดือน อธิบายง่ายๆช่องนี้ถ้าสมมติคุณพลาดทำอะไรไปแล้วคุณกดลบไม่ได้เพราะขวดใช้วิธีการป้องกันชีตเอาไว้คือหน้าเนี้ยมันไม่ควรต้องไปทำอะไร นะมันไม่ต้องคีย์ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นถ้าสมมติคุณอยากจะคีย์เข้าไปแล้วบังเอิญเด็กของคุณอุ้ยคีย์ผิดแล้วมันขึ้นแบบนี้มันไม่มีอะไรพังนะคะคือหน้านี้ไม่ต้องคีย์เข้าไปเพราะว่าหน้านี้จะเป็นการดึงข้อมูลมาสรุปให้แปลว่าอะไรคะแปลว่าถ้าเป็นการคีย์เข้าไปนะยกตัวอย่างเช่นคุณกำลังจะคีย์เดือนนี้เดือน7คุณก็สามารถไปเลือกเดือน7แล้วคีย์เข้าไปได้ เห็นไหมคะแล้วก็คีย์เข้าไป ซึ่งสมมุติว่าเดี๋ยวก็จะสอนคีย์อีกทีหนึ่งนะคีย์อะไรก่อนก็ได้ปึ๊บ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 ตัวเลข 6 แล้วก็ไปจัดประเภทของมันสมมุติเฉยๆนะคะอันนี้แค่คีย์ไปเล่นๆ 600,000 ข้างหน้าค่ะที่เป็น cash flow หน้าสรุปเราเรียกว่าหน้าสรุปโอเคไหมปึ๊บมาดูเดือน7ค่ะมันจะดึงมาทันทีเลย 600,000 ทันไหมคะแปลว่ามกราจนถึงมิถุนาถ้าคุณคีย์ย้อนไม่ไหวก็ไม่เป็นไร นะถ้าคุณคีย์ย้อนไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าคุณคีย์ย้อนไหวก็โอเคนะอันนี้จะแก้ไขอะไรไม่ได้เรามาดูต่อค่ะในเดือนกรกฎาที่เราจะเริ่มต้นคีย์นะคะเรามีอะไรบ้างไฟล์ต่างๆหน้าตาจะเหมือนกันนะคะเป็นแบบเปล่าเห็นไหมคะเป็นแบบเปล่ามา แล้วก็กว่าจะมีรหัสให้ซึ่งรหัสนี้เราก็จะเดี๋ยวก่อนส่งไปครูจะไปวางให้กับทุกหน้านะคะ นี่ก็จะเป็นโค้ดคุณคิดว่ายอดยกมาหรือว่าเงินของต้นเดือนของคุณในบัญชีมีเท่าไหร่สมมติขวดใส่ของกิจการไป 500,000 แล้วกัน ใส่ไป 500,000 ตั้งต้นไว้เดือนนี้เอาไว้ใช้หมุนเวียนหรือว่ามันมีค้างอยู่ 500,000 นะคะวันที่ของครูมีไหม ถ้ามีก็ใส่เข้าไปเช่นวันนี้วันที่1กรกฎาคมใส่วันไปเลยค่ะ1วันมีหลายรายการก็ได้นะคะ59และเลขที่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ซื้อคอมใหม่เพราะว่าตอนต้นเดือนคอมไม่สบายคอมเสียไปนะคะซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ ใช้ของอะไรดี Acer แล้วกันนะคะ โอ้ไม่น่าพูดแบรนด์เนาะเพราะไม่ได้ค่าโฆษณานะซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่นะคะยกตัวอย่างว่า 20,000 ใส่ไปแบบนี้ได้ไหมคะไม่ได้นะ คุณต้องถ้าคุณเสียตังค์คุณต้องใส่ลบข้างหน้า ง่ายมากเลยคือการบันทึกเงินเข้าเงินออกอะ พอคุณรู้ว่าคุณซื้อคอมแล้วคุณก็มานั่งดูข้างๆหน่อยเอ๊ะซื้อคอมนี่เป็นเงินสดจ่ายซื้อของคุณมาคลิกตรงตัวเลขแล้วมันจะมี dropdown คือไอ้ลูกศรนะคะกดลูกศรไปที่102ฟึบ ข้างหลังก็จะเปลี่ยนให้ ดูต่อค่ะ วันเดียวกันวันที่1ค่ะ เหมือนกับตลอดทั้งวันเนี่ยเก็บตังค์ได้เท่าไหร่ก็ตามขี้เกียจมานั่งใส่เป็นรายบุคคลเอาเป็นว่าเก็บค่าติวเตอร์ ที่กวดวิชาของขวดเป็น ธุรกิจอันนึงเป็นกวดวิชานะสมมุติเก็บค่าติวเตอร์ตลอดทั้งวันเลย มาปุ๊บนะคะ 60,000 เรียบร้อยเห็นไหมใส่ถ้าเราไม่ใส่เครื่องหมายลบข้างหน้าก็จะเป็นสีดำธรรมดา เป็นอะไรคะนี่เงินสดรับจากการขายสินค้าเราก็มากดตรงนี้กดลูกศรลง101ให้มันตรงกันข้างหลังจะขึ้นออโต้มาอีกแล้วค่ะ จ่ายค่าสอน ให้ติวเตอร์ค่ะ สมมุติก่อนจ่ายค่าสอนอย่าลืมนะต้องกดลบก่อนนะถ้าเสียตังค์ให้กดลบนะคะ 40,000 ปึ๊บ จ่ายค่าสอนนี่ไงเป็นการจ่ายเพื่อดำเนินธุรกิจก็เป็น103มากดคลิก103มันก็จะขึ้นให้ เห็นไหมคะง่ายใช่ไหมคะต่อมาค่ะผ่อนธนาคาร วันคุณก็ใส่ไปได้นะสมมุติว่าวันที่2ใช่ไหม วันที่2กค59ของครูก็จะผ่อนละอ่ะ ผ่อนอะไรดีผ่อนรถ สมมุตินะคะเพราะรถใช้ในกิจการผ่อนรถเดือนละ 15,000 ปุ๊บแบบนี้ผิดนะเพราะอะไรคะถ้าเสียตังค์ต้องใส่เครื่องหมายติดลบและเป็นการผ่อนรถนะคะจ่ายไปสำหรับเงินผ่อนนี่จ่ายคืนเงินกู้30 3002ตัวนี้นะคะ ปึ๊บ จ่ายชำระหนี้ไปเห็นไหมคะ เพราะไฟล์นี้กับหลักความคิดนี้คุณไม่ต้องถามนะว่าแล้วสินทรัพย์หนี้สินทุนล่ะอย่าถามนะคะมันคนละเรื่องกันเพราะสินทรัพย์หนี้สินทุนรายได้ค่าใช้จ่ายมันเอาไว้ทำอีกงบหนึ่งคืองบกำไรขาดทุนงบ ฐานะการเงินอันนี้คือบันทึกเงินสดอย่างเดียว เห็นไหมคะบันทึกเงินสดอย่างเดียวถ้าใครพอมีทักษะบัญชีแล้วคุณจะเอาไปโยงได้หมดโอเคไหมคะโยงได้แต่ถ้าเกิดคุณจะบันทึกเงินสด ทำอันนี้จะดีกว่า ทำไหมคะมาดูต่อ พอกดคีย์ไปก็คีย์อย่างเงี้ยคือคุณต้องมีวินัยมากพอแบบถ้าวันหนึ่งคุณสรุปว่ารายการมันมีแค่ประมาณ 10-20 รายการสิ้นวัน แบบ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มในขณะที่นั่งดูทีวีก็ได้หรือว่าคุณทดแทนการเล่นมือถือก็ได้ วันละครึ่งชั่วโมงคุณมาคีย์สรุปเอาไว้อะค่ะเฮ้ยวันนี้เก็บตังมาเก็บตังจากลูกในนายก คือละเอียดเท่าที่เราอยากจะละเอียดเพราะเงื่อนไขมันมีแค่นี้เองคีย์ให้ตรงกับลักษณะของมัน พอไปกด ในช่องสรุป นะคะพอไปกดในช่องสรุปเนี่ยมันก็จะเป็นผลลัพธ์ออกมาให้เอ๊ะทำไมเป็นศูนย์เพราะว่ามันหักกบลบกัน เห็นไหมคะหักกบลบกันแหละเลยเป็นศูนย์เราลองไปเปลี่ยนไหมคะ ซื้อคอมใหม่เมื่อกี้ใส่ผิดเนาะซื้อคอมใหม่เป็น202นี่ ซื้อคอมใหม่คอมมันใช้ได้นานกว่า1ปีนะคะก็เป็น202เมื่อกี้แบบจิ้มผิดนะ ก็ไปกดที่บริหารเงินสด หน้าสรุป ก็แปลว่าตลอดทั้งวันนี้เงินน่ะเน็ตเลยอยู่ประมาณเท่านี้ ซื้อของไป 20,000 ซึ่งของนั้นมันใช้ได้นานกว่า1ปีแล้วก็ผ่อน ไป 15,000 เน็ตวันนี้ทั้งวันน่ะที่รับจ่ายออกมานะคะ ติดลบอยู่ 15,000 <coughs> แบบนี้นั่นเอง นึกออกนะคะซึ่งการที่เราจะต้อง คีย์ลงไปแบบนี้ค่ะเพื่อให้เราเห็นว่าเอ้ยตัวเลขที่เป็นเงินมันอยู่ไหน ทันไหมคะตัวเลขที่เป็นเงินมันกระจายอยู่ไหนบ้างแล้วก็เดี๋ยวขวดแนะนำว่าเงินต้นงวดนะคะคือเงินที่จะตั้งต้นให้ใส่ที่เดือนมกรา ให้ใส่ที่เดือนมกราจะดีกว่าเนี่ยมันจะลิงก์ตัวเลขมาหมดเลยคนที่มีทักษะด้าน Excel คุณพอจะอ่านสูตรขวดออกแหละมันง่ายนะคะซึ่งไฟล์นี้ทำไมถึงแจกไม่ได้ห่วงอะไรเลยถ้ามันง่ายแล้วมันช่วยให้ใครสามารถพอจะบันทึกได้ทำได้เลยนะคะไม่มีปัญหาทำได้เลยแต่สิ่งหนึ่งที่ก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะคะ นั่นก็คือว่าคุณต้องเข้าใจบางอย่างนะบางอย่างของขวดที่พูดถึงมันก็คือเรื่องอันนี้ค่ะ นี่เลย ตอนนี้นะคะขวดสอนเรื่องกระแสเงินสดคือตัวนี้ แล้วทำแบบง่ายๆแต่ว่าถ้าคุณจะทำกระแสเงินสดแล้วคุณระบ่นว่าโอ้โหไฟล์ขวดเนี่ยไม่เห็นที่จะทำแบบว่าทำกำไรขาดทุนได้เลยไม่เห็นทำสต็อกได้เลยคุณคะนี่เป็นไฟล์ฟรีนะถูกไหมขวดไม่ได้เรียกเก็บค่าใช้จ่ายอะไรจากตรงนี้ดังนั้นตัวนี้เป็นตัวทดลองที่เราทำขึ้นมาเพื่อเป็น demo ให้ลองใช้ดูแต่ปัจจุบันนะคะเขียนโปรแกรม Excel เนี่ยเพื่อครอบคลุมทั้งหมดทั้งหมดก็คือคุณสามารถที่จะคีย์ลงไป แล้วมันจะแยกเป็นกระแสเงินสดได้เป็นกำไรขาดทุนได้แล้วคุณจะเห็นการเปรียบเทียบว่าไอ้งบกำไรขาดทุนกับงบกระแสเงินสดเนี่ยมันไม่เท่ากันเนี่ยมันก็น่าจะมีข้อบ่งชี้ว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้างซึ่งคำตอบนี้ไม่ตายตัวบริษัท A เหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่ามีสินค้าคงเหลือมากบริษัท B เหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่าหมุนนะคะหมุน credit term ก็คือระยะเวลาในการเก็บเงินนะมากและน้อยเกินไปนั่นเองโอเคไหมคะดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือคุณต้องเห็นก่อนว่าเงินในกระเป๋าน่ะมีเท่าไหร่ก่อนอย่าเพิ่งไปถามไอ้ความครบถ้วน ทันนะคะแล้ววันหนึ่งถ้าโปรแกรมของขวดเสร็จคุณจะได้ใช้แน่นอนแล้วคุณจะใช้แบบเสร็จแล้วเห็นทั้งหมดเลยว่าไอ้กำไรขาดทุนเท่าไหร่กระแสเงินสดเท่าไหร่ ลองเอาไฟล์นี้ไปใช้ดูก่อน สิ่งสำคัญไม่ใช่ความฉลาดของโปรแกรมหรือความฉลาดของไฟล์ Excel ที่คุณได้ไปแต่สิ่งสำคัญมันคือวินัยที่คุณจะคีย์ลงไป มันคือวิธีการจดบันทึกเงิน เอาไว้แบบเฉพาะเงินสด แล้วไฟล์นี้จะมีประโยชน์มากสำหรับท่านที่เป็นเจ้าของกิจการแบบเจ้าของคนเดียว เพราะเจ้าของคนเดียวอะค่ะทำระบบบัญชีเนี่ยเป็นเงินสดอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนและบริษัทนะคะ คุณจะต้องทำบัญชีแบบบัญชี ซึ่งบัญชีแบบบัญชีเนี่ยมันไม่ได้ยึดตามเงินสด ถ้าวันนี้คุณกำลังมองหาไฟล์ Excel แบบง่ายๆ ที่จดบันทึกเงินเข้าเงินออกครูว่าอันนี้น่าจะพอช่วยได้ในเรื่องของการจดเงินสด โอเคไหมคะ ค่อยๆทำ แล้วก็ท่านที่มีความรู้ด้าน Excel ลองใช้ได้เลยนะคะ ลองเอาไปแก้ไขดู ไม่มีปัญหา ตัวนี้มันง่ายมากนะคะ ลองใช้ดูนะคะ ถ้าเกิดมีคำถามยังไง ค่อย ส่งเพิ่มเติมเข้ามาใน Line แอดอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอเพื่อจะไปเอาไปพัฒนาโปรแกรมบริหารเงินสดอย่างง่ายที่ก่อนกำลังทำอยู่ โอเคไหมคะคลิปนี้นั้นขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ